สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์มาสอนเกล้าผมค่ะ ให้คุณได้เริ่มฝึกอาชีพเสริมนะคะ สามารถสร้างเงินหลักแสนหลักล้านได้ด้วยอาชีพช่างเกล้าผมค่ะ เริ่มต้นค่ะ จากการไดรยกโคนค่ะ
Okay.
ยกโคนผมค่ะ ต้องไดรแบบยกโคนค่ะ ให้ผมไม่รีบลู่ ให้ผมไม่รีบลู่นะคะ ต้องไดรยกโคน เก้าสิบ องศาตั้งฉากกับแนวหนังศีรษะค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องไดรค่ะ ให้ไดรเฉพาะผิวด้านนอกเท่านั้นนะคะคำว่าผิวผมด้านนอก คือผมส่วนที่จะโชว์ให้คนดูมองเห็น
Okay.
เราไดรด้านบนด้านนอกเท่านั้น อย่าหลงประเด็นนะคะ ลูกค้าจ้างคุณเกล้าผม ไม่ได้จ้างคุณไดรตรงค่ะต่อเวลาฝึกเกล้าผมปุ๊บเนี่ย ลูกค้าผมมัน ลูกค้าผมลื่น ก็เลยเกล้าไม่ได้ หยิบแล้วหยิบยากนะคะ ตัวช่วยคือแป้งโรยโคนตัวนี้ค่ะ แป้งโรยโคนตัวนี้นะคะ ใช้โรยบริเวณโคนผม โรยอย่างไร ใช้อย่างไรเชิญชมค่ะ นี่คือแป้งโรยโคนนะคะ ยี่ห้อชวาสคอร์ยี่ห้อชวาสคอร์นะคะ ก็มีขายตามร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปค่ะ เราใช้แป้งโรยไปที่โคนผมแบบนี้เลยนะคะ แล้วขยุ่ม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  โรยให้ทั่วโคนผม โรยให้ทั่วโคนผม แป้งตัวนี้นะคะ จะช่วยให้ผมนั้นมีความพองฟูค่ะ เห็นไหมคะ ผมจะเริ่มพองขึ้นมาแล้วนะคะ ทรงนี้นะคะอาจารย์ขอแจ้งว่าเป็นทรงที่ทำได้บ่อยนะคะทำได้บ่อยนะคะ ตั้งแต่รับปริญญา รับปริญญาทำได้ ออกงานทำได้ ไปงานเลี้ยงก็ทำได้ เจ้าสาวก็ทำทรงนี้ได้ค่ะ คือการถักเปียเกลียวค่ะ แบ่งผมกลึงกลางหรือว่าแสกกลางนะคะ การแสกกลางนั้นนะคะ ให้คุณใช้สันจมูกเป็นเกณฑ์นะคะ แบ่งจากสันจมูกขึ้นมาอ่ะฟังอาจารย์ฟังอาจารย์ นี่บางคนแสกกลางยังไม่ตรง บางคนเป็นช่าง แต่แสกกลางเบี้ยวนะคะ ช่างผมบางคนนะครับแสกกลางเบี้ยว อาจารย์นี่เวลาอาจารย์ไปไรผมนะคะ ช่างหลายคนบ่อยมากเลยค่ะ แสกกลางให้อาจารย์เบี้ยว อาจารย์บอกคุณน้องขาขอหวีหางนะคะ แล้วการแสกกลางเนี่ยให้คุณวัดจากดั้งจมูกขึ้นไป แบ่งครึ่งระหว่างคิ้วนะคะ แบ่งครึ่งหน้าครึ่งหลัง แบ่งครึ่งหน้าครึ่งหลัง โดยใช้ใบหูเป็นเกณฑ์ค่ะ โดยใช้ใบหูเป็นเกณฑ์ จากนั้นนะคะให้คุณใช้กิ๊บ ใช้กิ๊บปากเป็ดตรงนี้เป็นกิ๊บปากเป็ดพลาสติกนะคะอ่าแบ่ง โดยใช้ใบหูลูกค้าเป็นเกณฑ์ค่ะ เราจะถักเปียส่วนท้ายทอยมาด้วยให้คุณแบ่งผมเหนือใบหูขึ้นมาประมาณสองนิ้วนะคะประมาณสองนิ้วนะคะ แล้วรวมไว้กับช่อแรกเมื่อสักครู่ค่ะ วันนี้สอนแบบง่ายๆนะคะแต่เป็นทรงที่ใช้ได้บ่อยเป็นทรงเป็นทรงที่ใช้ได้บ่อย แล้วเกล้าผมเนี่ยคุณสามารถทำรายได้ตั้งแต่อะอย่างถูกๆนะคะสามร้อยได้แล้ว ห้าร้อย หนึ่งพันถ้าคุณมีฝีมือเกล้าผมได้สวยคุณสามารถเรียกราคาได้เป็น สองพัน สามพัน หรือ ห้าพัน ได้เลยค่ะอยู่ที่ฝีมือฝีมือค่ะจากการตั้งฐานค่ะการตั้งฐาน เราจำเป็นต้องยีผมนะคะ เมื่อสักครู่สอนไปแล้วนะคะสอนไปแล้วว่า ยีผมค่ะเรามีตัวช่วยหลายคนที่บอกอาจารย์ค่ะหนูฝึกยีแล้วยีไม่ได้เลยนะคะลูกค้าหัวมันยีไม่ขึ้น ลูกค้าผมลื่นยีไม่ได้เรามีตัวช่วยค่ะคือแป้งโรยโคนค่ะ โรยไปที่โคนผมลูกค้า ขยุ่มขยุ่มขยุ่ม ลูกค้าที่ผมมันนะคะหัวมันนะคะ มันจะยีได้ง่าย เห็นไหมคะเห็นไหมคะดูอาจารย์ค่ะเห็นไหมคะยีปุ๊บค่ะผมก็พองฟูขึ้นมาทันทีเลยค่ะแบ่งผมหนาประมาณหนึ่งเซน หนาประมาณหนึ่งเซนยกผมขึ้นตั้งฉากค่ะยกผมขึ้นแนวตั้งฉาก ใช้ปลายหวีนะคะ กดให้ถึงโคนแล้วดึงมือออกค่ะกดให้ถึงโคนค่ะแล้วดึงมือออกค่ะนี่บางคนยีผิด บางคนไปยีแบบนี้ บางคนไปยีแบบนี้ผิดนะคะ เวลาคุณเกล้าปุ๊บเนี่ยมันจะรีบมันจะไม่พองนะครับคุณอย่าลืมนะคะว่าเรายีให้มันพองที่โคนหากคุณไปยีที่ปลายแบบนี้นะคะ จะกลายเป็นนางพญางูขาวงูเขียวค่ะ ใช้หวีกลมนะคะใช้หวีกลมหรือหวีสางสางผิวผมให้เรียบ นะคะเทคนิคค่ะ ให้ท่านแตะแว็กร่วมด้วย แว็กซ์ มีขายตามเซเว่นทั่วไปนะคะนี่ค่ะยี่ห้อแว็กซ์ แกสบี้ นะคะมีขายตามเซเว่นทั่วไปนะคะ เราแตะแว็กแตะแว็กประมาณหนึ่งเม็ดข้าวโพดหนึ่งเม็ดข้าวโพด
Okay.
แล้วก็มาลูบที่หวีค่ะมาลูบที่หวีค่ะ ลูบลงไปที่หวีนะคะ การสางผมให้คุณยกตั้งฉาก ให้คุณยกขึ้นแบบนี้นะคะอย่ากดถ้าคุณกดเนี่ยผมที่เรายีไว้พองแล้วมันจะพากันรีบรีบรีบนะคะให้คุณยก ให้คุณยกขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็สางยกขึ้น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  ต่อไปค่ะ เราจะมาหวีนะคะ ให้ผิวผมนั้น เรียบ เห็นไหมคะผมจะมีความพองขึ้นมาแล้ว ผิวผมเรียบเลยค่ะผิวผมเรียบเลยนะคะ ดูจากลายเส้นผมนั่นเอง ถ้าคุณสามารถหวี ให้ลายเส้นผมเรียงเส้น งานของคุณจะดูแพงค่ะดูปราณีตดูมีค่ามีราคานั่นเองนะคะช่างบางคนกล้าวแล้วเห็นรอยยีไม่ผ่านนะคะคุณต้องหวีให้มองไม่เห็นรอยยีค่ะ อ่าแล้วก็ใช้นิ้ว โป้งนะคะใช้นิ้วโป้งในการโอบผม ใช้กิ๊บปากเป็ดพลาสติก อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ คนนะคะกิ๊บค่ะให้เป็นกิ๊บตุ่มนะคะเป็นกิ๊บตุ่มนะคะ อ่าเรียบร้อย แล้วก็ปักกิ๊บไปที่โคน เอาหัวแม่โป้งนะคะกด กดกิ๊บตัวนี้ไว้ ดึงค่ะ โอบมาอีกฝั่งหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ สูตรการถักเปียค่ะ ผมช่อหน้า ทับช่อหลัง แล้วหมุนลง หมุนลง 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 เข้าหาหัวลูกค้า แบ่งทีละหนึ่งเซน หนึ่งเซน เท่าเท่ากัน ต้องใช้นิ้วแตะแว็กตลอดเวลานะคะ มาดูการติดอิฟนะคะ ให้ติด สวนเข้าไปค่ะ ติดสวนเข้าไป ถ้าผมลูกค้าหนานะคะ หากลูกค้าผมหนา หลายคนมีปัญหาติดแล้วไม่อยู่นะคะ ให้คุณใช้กิ๊บตัวยูช่วยค่ะ ใช้กิ๊บตัวยูช่วยนะคะ ปักเข้าไป อ่า นี่ค่ะ มันจะอยู่เลยค่ะ เปียสองข้างก็จะมาบรรจบกันแบบนี้นะคะ ทางบ้านสวยไหมคะ ถ้าสวยกดไลค์มารัวๆค่ะ กิ๊บดำค่ะ กลัดไปครึ่งช่อ กลัดไปครึ่งช่อนะคะ และให้ติดใต้ช่อแรก ให้ติดใต้ช่อแรก อย่าไปติดทับช่อแรกนะคะ เน็ตมีขายตามร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปนะคะเน็ตผมค่ะ แล้วมาประกบกันด้านใต้นะคะ ประกบด้านใต้ ใช้กิ๊บดำค่ะเกี่ยวขอบยางยืดนี่ค่ะ คุณจะมีขอบยางยืด สองอันนะครับใช้กิ๊บดำเกี่ยวขอบยางยืด แล้วก็ปักสวนขึ้นไป
Okay.
เรียบร้อยนะครับผมทั้งช่อนี้นะคะก็จะ อยู่ในมือเราแล้วนะคะเราสามารถที่จะจับช่อได้เลยค่ะ อาจารย์ขอสอนช่อแบบง่ายๆนะคะเรียกว่าช่อแบบ infinity ค่ะคือช่อแบบเลขแปดนะคะ อ่า เป็นช่อ infinity ก่อน ติดกิ๊บ ต้องติดให้ซ่อนกิ๊บมองไม่เห็นกิ๊บ ถ้าผมลูกค้ายาวนะคะ การจับช่อก็จะได้ช่อที่ใหญ่ขึ้นค่ะเรียบร้อย นี่คือ ทรงที่ อาจารย์เชื่อว่า ใช้ได้บ่อยที่สุดนะคะ รับปริญญาทำทรงนี้ได้ นะคะ รับปริญญาเอ่ย เพื่อนเจ้าสาว ชุดไทยก็ได้ ชุดราตรีก็ได้นะคะชุดราตรีก็ได้